หลังปลูกไปได้หนึ่งอาทิตย์นะครับ เจอฝนหนักไปหนึ่งวัน ตอนนี้หน้าดินที่เละเป็นขี้ตมนี่แข็ง แข็งปั้นซีเมนต์เลยนะครับ เป็นก้อนๆเลย กดให้ไม่เข้าเลย เพราะว่าเป็นดินที่มันมีก้อนหิน สภาพดินบ้านใครเป็นแบบ นี้บ้างครับเพื่อนๆ นี่ครับ แต่อ้อยก็เกิดนะครับ อ้อยก็เกิดแล้วก็พรมน้ำด้านหน้า แต่ข้างล่างจะแฉะมากเพราะปลูกบนหัวคะนา น้ำนี่แบบว่าเจาะกันเลยทีเดียว นะรดน้ำพรมด้านหน้าอย่ารดเยอะนะครับ อัตราการงอกก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ใส่ฟาง ควบคุมความชื้นให้ด้วย หลุมนี้เงียบมาก นี่นะครับ หลุมนี้ก็แตกออกมาแล้ว หลุมไหนที่มันแตกมันก็จะ โตเลยนะครับ แบบนี้ เราก็ได้นำก้าเตรียมซ่อมไว้แล้วนะครับ จะใส่หลุมละสามต้น หลุมนี้หลายต้นเลยหลุมนี้เกิดมาสี่ อันนี้ก็จะเป็นยอดเขา ยอดเขาค่อนข้างแตกดีนะครับ ถ้าแตกมาแบบนี้เดี๋ยวก็จะ เขาก็จะแตกกอออกด้านข้างอีกประมาณ สี่ถึงหก ต้นนะ สี่ถึงหก ต้น ปลูกไปแบบนี้เลยนะครับ ขุดหลุมลึกไปหน่อยนะครับ ที่ให้ดูช่วงแรก หลุมลึกมาก ขุดหลุมลึกประมาณห้าสิบ กว้างห้าสิบ น่าจะใหญ่กว่า อัปเดตกันดูไปเรื่อยๆนะครับ